ไป ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเกไอ้บ้าไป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  กีฬา เขา
ขวาเอมองตัวขวา ขวา ขวา
ไอ้มิว กับไอ้ทัดเอา ปั๊บ ไอ้มิวไอ้ตู ไอ้ตูฝ่ายน้ำเงิน โหโหโห ไอ้ตูเตะขวา ตูเตะขวาแล้ว อ้าวไอ้มิวเตะขาเหมือนกันอ้าวขาคนละที โอ้ ไม่เป็นไรครับมันเล่นมันเล่นยังไม่โดน ไอ้ตู อาตูเตะขวาไอ้มิวยังไงเออเดินไอ้ตูฮุกซ้าย ไอ้มิวเดินก็หา เอาโถโถโถ เอายังไงอาตูต่อยขวา อาตูไอ้มิวมิวต่อยซ้ายไม่ถึง อาตูอาตูยังไง ยังไม่ออกอาวุธ เตะขา เอ้ย ลมจะซับต่อยขวาอาตูอามินเอา ยังยังไม่โดนกันถ้าใกล้ๆออกอาวุธ เอายังไม่โดนไอ้มิวไอ้มิวก็มาแปดอาตู เอ้ยยังไม่โดนอะไรเลย เอายังไง เตะขาอาตู ไอ้มิวไอ้มิวยังไม่ถึงเลยไอ้เพื่อ ยังไม่โดน ยังไม่โดนยังไม่โดนเข้าใกล้ๆ ออกอาวุธเอาไปไอ้น่าต่อยท้าหนึ่งทีไอ้มิว มันต่อยนอนต่อยนอนไอ้มิวเออ ปั๊บโอ้ยโอ้ยอย่าไปทุ่มอย่าทุ่ม อย่าไปยูโดไม่เอา เอาเฮ้ย อ้าวถึงต่อยนอนต่อยนอนเอาไว้ไอ้มิว อาตูน้ำเงินไอ้มิว พี่เลี้ยงนั่งลง ฝ่ายแดงพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงนั่งลงฝ่ายแดง เอาอาเม ไอเต อาเม เออ มันต่อยล้นต่อยล้นนะว่าขิงไงว่า เออ ต่อยโน่นแล้วก็ตัดนอนเห็นเอา ใส่เออโอ้ปั๊บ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 เออเอา เอาละใส่เลย ล้มไม่ซ้ำเออ เอา หยุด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  เอาละลูกจ้าละทิ้งไอ้มิ้ว ทิ้งต่อยล้นต่อยล้นก้นอย่างเดียวว่ะ เอาเอาจะได้กันเอาไอ้ยึกยับยับ เอ๊ะนี่นะเตะขาขาคืนคนละที ซ้ายไปโดนไอ้มิ้วไอ้ตูเอาตัวยังไง เอา ป้าไม่โดนไม่โดนอย่ามาโดนเตี้ยอย่ามาโดนเตี้ยเออมันอย่านอนอย่างเดียวแล้วทิ้งกันป่ะ เออต่อยนอนต่อยนอนนะทิ้งไอ้มิ้วเออ โป้เอายังมาโดน โป้ เฮียยังมาถึงยังมาถึงเตี้ยเอางานงานเพื่อเอายังมาถึง แล้วก็ใกล้ยังมาถึงเตี้ยเอาเอาเอาเพื่อลำตัว ลำตัวหนึ่งทีไอ้เตะเตะไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่เอา เออ เออ ไอ้เมียว ขิงจะไปหาหลังเออเตะขา เอาละเตะขา เอา พยายามขิง ลุกแล้ว แตกว่ะ